คอมพิวเตอร์นะครับในการเช็คสัญญาณเสียงฟู่ฟู่แล้วก็จะสิฟังว่าเสียงกลางเสียงแหลมเสียงเบสมันยังบอเพราะว่าวันนี้นะครับรถติดตั้งแต่เช้าจนกระหอดบ่ายสอง ผู้ขาเขาก็กินของง่ายว่างว่างหนึ่งแล้วก็ขึ้นมากครับพี่น้องครับเปิดไฟเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยมองไปด้านหลังครับ มองไปด้านหลังร่มสีแดงๆจำนวนจำกัดเราแจกเครื่องดื่มโสมโอทีฟรีคนละหนึ่งขวดครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับด้านหลังนะครับร่มสีแดงๆที่มีผู้ชายยืนรูปหล่อๆผู้หญิงสาวสวยนะครับขออนุญาตตั้งสองแถวครับพี่น้องครับตั้งสองแถว ฮะ พี่มอสกำลังเดินไป เช็คสัญญาณอยู่นะครับเช็คสัญญาณอยู่เดี๋ยวเด้อพี่มอสกำลังเดินไปนะครับ มือนี้ใครมันใครมันตั้งตู้ลำโพงเองนี่คือสิบ่ได้เล่นเนาะพี่น้องมือนี้ เนาะนะครับ แต่ว่าเผอิญเราเป็นรถไฮดรอลิกนะครับก็เลยใช้ยกด่วน อ่ะมองไปด้านหลังร่มสีแดงๆครับพี่น้องคือด้านหน้าจะได้ยินด้านหลังที่นั่งยุติดนะครับลุกขึ้นก่อนเลยนะครับ สักสามแถวแจกเครื่องดื่มโสมโอทีฟรีคนละหนึ่งขวด หมดแล้วหมดเลยนะครับแต่เราจะแจกเฉพาะอายุสิบแปดปีขึ้นไปห้ามใส่ลูกหลานไปได้พี่น้องเด้อเพราะเป็นเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนครับ เออเป็นเครื่องดื่มชูกำลังเหมือนยี่ห้ออื่นๆครับแต่เรามีความแตกต่างก็คือเรามีปริมาณขวดที่ใหญ่กว่านะครับและปริมาณอายุข้างในนั้นใหญ่กว่ายี่ห้ออื่นๆแต่จำหน่ายขายขวดละ
สิบบาท
สิบบาทนะครับวันนี้ เรามาแจกฟรีเราไม่
ไม่ขายนะคะ
ส่วนวันพรุ่งนี้เราจะ
ขายค่ะ
นะ
ขายปกติ
วันพรุ่งนี้เราจะขายแต่ถ้าขายเราขายขวดละ
สิบบาทค่ะ
สิบบาทกับเครื่องดื่มสมโมทีครับเป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะครับพี่น้องครับดื่มแล้วติดอกติดใจในรสชาติอย่าลืมครับไปที่ร้านตู้แช่ร้านส่งซื้อทั่วไปมีจำหน่ายขายให้กับท่านขวดละสิบบาทแต่วันนี้เราแจกฟรีและมีจำนวนจำกัดนะครับหมดแล้วหมดเลยเนาะนะครับพี่น้องไปครับพี่น้องไปเอาเด้อแต่นะครับวันนี้เราขออนุญาตเปิดฝาให้เด้อ เราแช่เย็นให้เรียบร้อยหลายท่านถือมากกว่าสิว่าเอาคือเปิดฝาเราเปิดฝาเพื่อให้ต้องการได้ริมชิมรสวันนี้ดื่มแล้วติดอกติดใจยางไปร้านค้าทับขังเลยพี่น้องครับติดเพื่อนติดไฟอยู่นี่ล่ะเพื่อนพี่จำหน่ายขายให้กับพี่น้องเนาะนะครับปกติแล้วที่ร้านสะดวกซื้อทั่วไปเราจะขายขวดละสิบบาทเท่านั้นแต่วันนี้เราไม่ขายเราแจกฟรี มาอุ้งอิงหมดนาทีเพราะเราลูกคนสิเปิดงานแบบนี้เดี๋ยวจะออกมาพบกับพี่น้องใหม่ โอ๊ตใจไม่เอาเงินใส่ถุงมาสักประแม่เดี๋ยวจังจังหายไหมเดี๋ยวสิออกมาใหม่เนาะนะครับพอได้เวลาเวลาแล้วที่ทางคณะกรรมการจะขึ้นกล่าวเปิดงานนะครับอ่ะไปลูกเข้าขอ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 เข้ามาลามา ถ้าลูกขอขอเจ้าบ่าวหนึ่งสักกัน เดี๋ยวได้เวลาคณะกรรมการขึ้นเปิดงานแล้วนะครับ
อย่าใจร้อน เออตั้งไว้แน่คือหมอดินมันแดงมันแดงแน่มันแดงแน่ เออจังค่อยสิมาอันนี้ไม่ดอกละ เอามองไว้ล่ะแม่บ่หารเข้าไป
ตอนนี้ขออนุญาตกราบเรียนเชิญนะครับไปยังทางคณะกรรมการนะครับ ขึ้นสู่บนเวทีเลยนะครับถ้าท่านพร้อมแล้วเรียนเชิญเลยครับ
เราแต่งตัวเยอะ เขาแต่งตัวปะ
เจะตัวเรียนเนาะ